สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ทำคลิปในเรื่องของการอธิบายนะครับ ว่าผมเนี่ยคาดเดาโคโลโบเนี่ย เอ่อผม คาดเดาจากอะไรนะครับ แล้วทำไมถึงคิดว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้จะมาเนี่ยผมหยิบมามั่วๆหรือเปล่านะครับผมอันนี้ผมต้องขอบคุณเม้นต์หนึ่งมากเลยคือผมต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะผมไม่ได้ประชดนะเว้ยคือท่านผู้ชมน่าจะเคย เห็นผมบ่นมาเยอะนะครับผมว่าแบบเออ บางคนแม่งถล่ม dislike ผมซะเยอะนะครับผมแต่แม่งไม่ไม่บอกอะไรผมเลยว่าแบบเพราะอะไรวะทำไมถึง กด dislike กันนะเพราะว่าผมก็เคยทำคลิปแยกมาอีกทีนึงว่าแบบเออพูดมาตรงๆเถอะอะไรเงี้ยแต่ว่ารอบนี้มีคนพูดมาตรงๆเป็นคนแรกเลยครับผมแบบเออไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีนะเอาเป็นว่าผมก็เสียใจแต่ก็ดีใจนะครับเสียใจก็คือผมเสียใจที่ตัวเองเนี่ย อธิบายอะไร ไม่หมดนะครับผมแล้วก็ที่ดีใจก็คือว่าเออมีคนพูดตรงๆแบบนี้มาสักทีเพราะว่าแบบ ผมมีปัญหากับเรื่องของ เอ่อคนที่ไม่พอใจในช่องผมเนี่ยเยอะมากเพราะว่าผมก็บ่นเกือบจะทุก live stream เลยนะเมื่อก่อนเนี่ย แต่รอบนี้มีคนพูดมาตรงๆแล้วผมก็จะมาอธิบายแล้วก็ให้เหตุผลแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้พูดแบบอธิบายไปในคลิปคาดเดาโคโลโบก่อนหน้านี้ซึ่งอันนั้นเป็นความผิดของผมนะครับไม่ได้เป็นความผิดของใครเลยเนาะ งั้นเดี๋ยวผมมาอธิบายดีกว่าว่าผมเนี่ยหยิบอนิเมะเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเนี่ยด้วยเหตุผลอะไรนะครับ อย่างแรกเลยคือผมจะคาดเดาจาก เอ่อค่ายอนิเมะนะครับผมนะก่อนหน้านี้ที่มา collab กับ LINE Rangers นะครับก็คือว่าเอาง่ายๆนะผมจะดูว่าเดือนที่แล้วเนี่ยค่ายไหนนะครับ collab กับ LINE Rangers นะครับซึ่งอย่างเช่นผมจะย้อนกลับไปที่ค่ายนี้ก่อนที่มา collab นะครับเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพเนี่ย อันเนี้ยผมก็จำไม่ได้แล้วว่าค่ายไหนผลิตอนิเมะเรื่องนี้นะครับแต่ว่าคนที่สนับสนุนหลักคือ Muse นะครับผม Muse คือค่ายอะไรนะครับ Muse ก็คือค่ายที่เขาเนี่ย เอ่อให้ทุนหนามากนะครับผมในการผลิตอนิเมะหลายๆเรื่องเลยนะครับคือเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่เลยนะครับผมนะซึ่งเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ค่าย Muse เนี่ยเขาสนับสนุนเรื่องนี้แบบเยอะมากนะครับผมก็เลยอ่ะก็เลยนั่งคิดว่า ถ้าเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพเนี่ยมีเรื่องไหนบ้างอีกเรื่องนึงที่เป็นค่ายเดียวกันแล้วก็ เอ่อมีคนดูเยอะๆนะครับผมก็เลยไปนั่งดูเว้ยผมก็เลยนึกได้ว่าเออโตเกียวรีเวนเจอร์ไงเพราะว่าโตเกียวรีเวนเจอร์เนี่ยก็มีการสนับสนุนโดยค่าย Muse นะครับผมคือค่ายรายใหญ่เหมือนกันแล้วก็เป็นไปได้ว่าค่าย Muse เนี่ยอาจจะมีการต่อสัญญาสองเดือนติดในการ collab กับ โตเกียวรีเวนเจอร์ก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะใช้คำว่าสองเดือนติดไม่ได้เนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ collab กับนัตสึนะครับแต่ว่าไม่เกี่ยวนะครับ ผมแค่ อย่างเช่น เอ่อจะว่าไงเดีย ไอ้สองเดือนติดเนี่ยผมหมายถึงว่า มันเว้นเดือนไงคือท่านผู้ชมน่าจะเข้าใจใช่ไหมว่า LINE Rangers เนี่ยเวลามัน collab กับเอ้ยเวลา LINE Rangers เนี่ยจะ collab กับอนิเมะเนี่ย LINE Rangers เขาจะ collab แบบว่าอนิเมะดังไม่ดังดังไม่ดังสลับกันไปนะครับแต่ว่าผมใช้คำนี้ผิดนะครับเพราะว่าจริงๆคือผมต้องบอกว่า เอ่ออนิเมะที่ทุกคนรู้จักกับอนิเมะที่คน เอ่อเขาเรียกนะเฉพาะกลุ่มรู้จักนะครับคือมันจะมีการ collab แบบสลับไปสลับมาแบบว่าเฉพาะกลุ่มกับดังจริงๆเฉพาะกลุ่มกับดังจริงๆสลับไปแบบนี้เนาะซึ่งเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพเนี่ยกับโตเกียวรีเวนเจอร์เนี่ยมันเป็นอนิเมะสองเรื่องนะครับที่เฉพาะกลุ่มถึงจะรู้จักนะครับไม่ได้ดังนะต้องเฉพาะกลุ่มนะครับถึงจะรู้จักนะครับไม่ได้เหมือน Goblin Slayer เนี่ยอันนี้มันดังนะเว้ยบอกไว้ก่อนหลายคนอาจจะคิดว่ามันเฉพาะกลุ่มไอ้เรื่องนี้มันดังนะเพราะว่าดังเพราะอะไรรู้ปะดังเพราะฉาก service เอออันนั้นแหละแค่นั้นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ดังนะครับผมดังมากๆนะครับผมรู้จักอะเอาง่ายๆผมไม่ได้ติดตามเรื่องนี้แต่ผมรู้จักอะแต่ว่าอย่างเช่นไอ้เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพเนี่ยถ้าใครไม่ได้ติดตามค่ายมิวส์เนี่ยก็ไม่รู้จักเรื่องนี้เว้ยเรื่องอะไรวะเข้าใจปะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือเฉพาะกลุ่มเหมือนกันนะครับคล้ายๆกับสลามนั่นแหละที่หลายๆคนคิดว่ามันดังแต่ที่จริงก็เฉพาะกลุ่มนะครับ อ่ะประมาณนั้นละกันนะครับอันนี้อธิบายเฉยเนาะอย่างเช่นโตเกียวรีเวนเจอร์เนี่ยมันก็มีโอกาสมา collab กับ LINE Rangers เพราะว่ามันก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ทางค่ายมิวส์เนี่ยจะต่อสัญญาอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งเอาจริงอาจจะไม่ใช่โตเกียวรีเวนเจอร์ก็ได้อาจจะเป็นเรื่องอื่นที่ค่ายมิวส์เนี่ยสนับสนุนก็ได้นะแต่ที่ผมหยิบโตเกียวรีเวนเจอร์มาเพราะว่า community เนี่ยค่อนข้างจะกว้างกว้างมากๆนะครับคือคนรู้จักเยอะมากๆเนี่ย มันก็เลยมีโอกาสมา collab กับ LINE Rangers สูงนะครับแค่นั้นแหละผมก็เลยหยิบมาเนาะ แล้วก็ ในเรื่องของ Re:Zero นะครับอันนี้ผมอ่ะหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นเกมเยอะเหมือนผมเนี่ยผมเล่นเกมมือถือเยอะมากๆนะครับต้องบอกก่อนว่า Re:Zero เนี่ยเป็นอีกหนึ่งอนิเมะนะครับที่ collab กับเกมมือถือเยอะมากๆยกเว้น LINE Rangers ครับผมผมก็เลยหยิบมาเพราะว่าเฮ้ย คือแบบมันสิ้นปีไงมันก็หวังว่า Re:Zero จะมา collab สักทีเพราะว่าสิ้นปีแล้วว่าผมก็หวังว่ามันจะเป็นอนิเมะที่ผมแบบอยากให้มาแต่ว่าคือเข้าใจป้ะอย่างที่ผมบอกไปว่าอนิเมะที่จะมา collab กับ LINE Rangers ในเดือนหน้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นอนิเมะที่รู้จักเฉพาะกลุ่มซึ่ง Re:Zero เนี่ยเป็นอนิเมะเรื่องนึงที่ค่อนข้างจะดังไง โอกาสที่จะมา collab ก็ค่อนข้างจะต่ำนะครับแต่ว่าที่ผมหยิบมาเพราะว่าในปีนี้นะครับผมนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย Re:Zero นะครับ collab กับเกมมือถือเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นเกมเจ็ดบาปเกม เอ่อโคโนซุบะที่มาใหม่นะครับก็ collab แล้วอะคือ collab หลายเรื่องมากนะครับเอ้ย collab หลายเกมมากเออพูดผิด Re:Zero เนี่ย collab กับเกมมือถือหลายเกมมากเนี่ยมันก็มีโอกาสมา collab กับ LINE Rangers สูงมากๆเช่นเดียวกันเนาะก็เลยหยิบมานะครับแล้วก็นารูโตะนะอันเนี้ยผมต้องขออภัยแล้วกันอันเนี้ยผมมั่วจริงๆแหละเพราะว่านารูโตะเนี่ยผมหยิบมาเพราะว่ามัน collab กับ Fortnite มาไงแล้วผมก็เลยมาอธิบายว่าเออใครที่ตัดพ้อว่าแบบนารูโตะอาจจะไม่มีโอกาสมา collab กับ LINE Rangers เนี่ยไม่เกี่ยวนะครับ ถ้า LINE Rangers เนี่ยเขามีทุนหนาพอก็มีโอกาสมา collab กับนารูโตะเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ปัดตกไปนะครับสำหรับคนที่คิดว่านารูโตะเนี่ยอาจจะไม่ collab กับเกมไหนเลยนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ คือลิขสิทธิ์มันแรงเฉยๆก็เลยไม่ค่อยมีค่ายไหน collab ด้วย แค่นั้นแหละประมาณนั้นนะครับ อ่ะ แล้วก็พวกเกิดชาติไม่ใช่เกิดชาตินี้ผู้ผิดผู้กล้าโล่ผงาดนะครับผมไอ้เรื่องเนี้ยที่ผมหยิบมาเพราะว่ามันมีซีซั่นใหม่ก็เลยหยิบมาแค่นั้นแหละ คล้ายๆกับ Attack on Titan ที่ผมนั่งเดาว่าแบบเออ ไม่แน่ Attack on Titan อาจจะมา collab ก็ได้เพราะว่ามีซีซั่นใหม่เนี่ยสุดท้ายแล้วผมเดาถูกเว้ยซึ่งไม่แน่เนี่ยผู้กล้าโล่ผงาดก็มีโอกาสจะมา collab ก็ได้นะครับ เห็นแบบนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เดามั่วๆไงถูกป่ะผมก็แบบเออ มีเหตุผลอยู่นิดหน่อยนะครับผมเพราะว่า คือท่านผู้ชมครับหลายคนเนี่ยบอกว่าอยากให้ผมให้ข้อมูลที่แบบเออมันชัดเจนแต่ว่าท่านผู้ชมครับผมไม่ได้เป็นผู้พัฒนาเกมแล้วก็ไม่ได้อยู่ในแวดวงของ เอ่อเรื่องข้อมูลเชิงลึกเหมือนกับพี่ทีเคเรนเจอร์เข้าใจปะเพราะฉะนั้นเนี่ยผม จะไม่รู้ข้อมูลทางตัวเกมเลยสักกับข้อมูลเดียวอะเออผมจะไม่รู้อะไรเลยคือผมจะแบบผมไม่ละเมิดลิขสิทธิ์เข้าใจปะผมไม่ทำตัวละเมิดลิขสิทธิ์ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะมันผิดกฎหมายนะครับผมผมพูดตรงมันผิดกฎหมายเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่คาดเดาก็พอแล้วนะผมไม่อยาก spoil เข้าใจปะผมจะไม่แบบมีการแบบเออไปเอาข้อมูลจากทางตัวเกมมาอย่างเงี้ยมันเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ข้อมูลทางตัวเกมมันผิดกฎหมายนะผมทำไม่ได้จริงๆครับผมต้องขออภัยด้วยนะแล้วก็ผมคิดว่าถ้าใครจะทำเนี่ยก็คงทำไม่ได้แล้วเพราะว่าทางตัวเกมเนี่ยเขาจับเขาเรียกนะจับจุดได้แล้วนะครับก็เลยแบบเขาไม่มีข้อมูลหลุดออกมาแล้วนะถึงมีก็มีแบบน้อยมากๆอ่ะมันต้องแบบ เอ่อมีผิดพลาดจริงๆมันถึงจะหลุดออกมาได้นะแต่ว่าหลังๆมาท่านผู้ชมน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าทางตัวเกมเขา เขาแบบว่ารู้เหลี่ยมแล้วแล้วเราแล้วนะเขาก็เลยแบบไม่มีข้อมูลหลุดมาแล้วเนาะผมก็คิดว่าแบบเออถึงมีข้อมูลหลุดมาผมก็จะไม่หยิบมาพูดเพราะว่ามันผิดกฎหมายนะครับผมนะแค่นั้นแหละอันนี้ผมพูดแค่นี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเอาจริงเหตุผลมันก็มีเยอะแยะกว่านี้อีกนะอย่างเช่นว่าในปีปีนั้นเนี่ยอนิเมะเรื่องไหนดังที่สุดผมก็จะหยิบมาพูดนะครับแต่ว่าปีนี้ผมไม่ได้หยิบมานะเพราะว่ามันมีหลายเรื่องเกินไปนะครับผมเลยไม่ได้หยิบมานะครับเหตุผลนี้ แล้วก็เหตุผลอื่นๆอีกมากมายนะครับผมคงอธิบายได้ไม่หมดนะเพราะว่าแบตจะหมดแล้วเดี๋ยวให้ดูก่อนแบตเหลือสี่นะครับผมขอผมไปชาร์จแบตก่อนแล้วกันนะครับเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของเหตุผลที่ผมหยิบอนิเมะเรื่องนั้นเรื่องเรื่องนี้มาคาดเดานะ ต้องขออภัยด้วยที่ผมพูดไวนะครับเพราะว่าผมแบตจะหมดแล้ว บ๊ายบายไปแล้วนะครับผมนะ